กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับผมนำช่อง GGTVX2 นะครับและในคลิปนี้พี่ก็จะมา ดู skill ของตัวนี้ครับผมนะ ประธานรีอัสของเรานะ นี่ซึ่งตอนนี้ก็ มันมีการ EVO ขึ้นมาแล้วนะ ก็ตอนนี้ผมได้ EVO มาแล้วนะ เป็นร่าง2นะ นี่นะ นี่คือ EVO นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ เราจะมาดูเอฟเฟกต์ ร่างแรกกับร่าง2ดีกว่าว่ามันจะสวยไหม จะเท่ไหม คือ ผมเพิ่ง craft แบบสดๆร้อนๆมา ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ skill มันอะ เอฟเฟกต์ร่างแรกผมไม่เคยเห็นนะ <laughs> เพราะไม่เคยเปิดดูอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันอย่างว่าเอฟเฟกต์ ตอนตีร่างแรกกับร่าง2มันจะเป็นยังไงครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไปเลย โอเคเราก็เข้ามาในแบบ training ไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไว้วางก่อน เฮ้ยผิดตัว นี่คือร่างแรกของมันนะครับผมนะและนี่คือร่างแรกนะ เดี๋ยวนะเปิดเสียงก่อน ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เดี๋ยวพูดปะเนี่ย ดังเกินไปวะ เดี๋ยวเรามาดูร่างแรกกันนะครับผมนะ What นี่คือเอฟเฟกต์ร่างแรกนะ ทำไมมันดู กราฟิกแป๊บนึงนะกราฟิกก็ปรับสุดแล้วนี่หว่า แค่นี้ เนี่ย เดี๋ยว เป็นศูนย์กัน โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill เอฟเฟกต์ skill ที่2นี่ว่ะ โอ้ย อันนี้เพิ่งเห็นจริงๆนะเพราะว่า ไม่เคยได้เปิดดูเอฟเฟกต์ตัวนี้เลยอ่ะ ก็ดูใช้ได้อยู่นะ วงเวท โอ้ยใช้ได้อยู่ ไหนดูท่าต่อไปหน่อยสิ โอ้ยใช้ได้อยู่นะ วงเวทแล้วโคตรเท่เลยอ่ะ อุ้ยตีนานด้วย โอ้ยโอ้ยตีนานด้วย โอ้ยตีนานด้วยว่ะ เพิ่งรู้เนี่ยมันตีนานนี้ได้ด้วย หมดยังเอาหมดแล้ว อุ้ยเท่อยู่นะแต่ไอ้ท่าสุดท้ายคือดีอยู่นะ มันบั๊กหรือมันเป็นอ๋อไม่ได้บั๊ก เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะ ท่าแรกนะ ไม่ถึงว่ะ ผมว่าท่าแรกมันดูโง่ไปนะ ในท่าสองดิ เรามาดูท่าสองกันใหม่ ต้องดูมุมนี้ว่ะ อุ้ย กระโดดเท่ผมชอบเนี่ยวงแหวนเสร็จแล้วมันดูแบบแฟนตาซีนะดูเท่ดี เดี๋ยวมาดู ท่า นี้ต่อ ท่าสุดท้ายปะ วงแหวนยักษ์เนี่ย ไอ้เชี่ยท่านี้แม่งโคตรเท่เลยอะ ใช้ได้อยู่ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปดูร่างสองกันดีกว่าว่าเอฟเฟกต์ skill มันจะเป็นยังไงครับผมโอเคตอนนี้เราก็ได้ไปเปลี่ยนเป็นร่างสองแล้ว อุ้ย ร่างสองมัน ไม่ได้วางบนพื้นแล้วเนี่ย แต่ผมดูเนี่ยแบบโคตรเท่เลยนะ นี่คือโมเดลร่างสองนะเดี๋ยวให้ดูเฮ้ยมันต้องมุมนี้ดีกว่า เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อน นี่นะ นี่คือโมเดลร่างสองนะ โคตรเท่เอฟเฟกต์ ออร่าแบบ เท่จัดเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า ปรับ speed ประมาณ10นะ เอฟเฟกต์ร่างสองเป็นยังไงเอ่ย วัด อุ้ย เฮ้ยแป๊บนะขอดูมุมนี้ก่อน อุ้ยใช้ได้อยู่นะ ดูดีกว่าร่างแรกอีกไอ้เหี้ยท่าแรกไอ้ท่าตีธรรมดาเนี่ยดูดีกว่าร่างแรกอีก เฮ้ยใช้ได้ เดี๋ยวขอดู เอฟเฟกต์ skill ที่2หน่อยสิ สัก20มันเดินโคตรช้าเลย อุ้ย โอ้โห จะมอบความรักให้เธอเอง เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ดูมุมนี้ดูมุมนี้ มีเสียงหัวใจด้วย โอ้ ใครเล่นโทรศัพท์แล้วแบบเครื่องแบบ กากๆเลยคือแบบกระตุกเลยอะบอกมัน summon ใหม่ดิแล้วดูมุมนี้แทน โอ้ใช้ได้ใช้ได้ มันดูดีกว่าร่างแรกอีกนะ เอฟเฟกต์ skill เนี่ย โอเค อุ้ยตีไกลอยู่โอเคใช้ได้ ดูมุมนี้ดีกว่า เฮ้ยอะไรอะดูไม่ทัน ทำไมดิ ดูไม่ทัน อุ้ย วงแหวนเวท ที่ยังได้เลยอะ ที่จัดเลยอะ หมดแล้วระยะได้อยู่เดี๋ยวดูแบบยาวเดียว หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ล้าน ใช้ได้อยู่นะ มาดูมุมมองตอนมันอันนี้หน่อยดิ โอ้ย โคตรสวยอ่ะ โอ้ สวยจัดเลยอ่ะ วางได้กี่ตัววะเนี่ย 2 3โอ้วางได้3ตัว โอ้โหแล้วดูดิ โคตรเท่ครับ ถ้าแบบมุมนี้นะถ่ายรูปไปโคตรสวยอ่ะ เนี่ย จัดเรียงดีๆอ่ะโคตรสวยเลย ผมว่าในมุมมองผมนะคือร่างสองนี่คือโมเดลเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยคือมันดูดีกว่าร่างแรกอะ คือเท่มากเลยถ้าเกิดมันสามารถใส่เอฟเฟกต์ร่างสองได้คือแบบ โอ้เท่อยู่นะ โดยรวมแล้วก็คือร่างสองดีกว่าเอาอย่างนี้เดียว <laughs> ครับผมถ้าใครชอบที่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมนะครับถึง 2,000 sub ถ้าถึง 2,000 sub แล้วจะมีของรางวัลแจกให้นะผมนะถ้าเจอกันคลิปหน้าผมแล้วเจอกัน